ขยับมาอีกหนึ่งประเด็นร้อนค่ะฝากฝั่งฝ่ายค้าน battle กันกับคุณศักดิ์สยาม ฝ่ายค้านเขาเชื่อนะคะว่าคุณศักดิ์สยามนั้นให้นอมินีเนี่ยไปถือครองหุ้นทั้งๆที่ตัวเองยังเป็นเจ้าของตัวจริงอยู่ เจ้าของบริษัทก่อสร้างรายใหญ่ ซึ่งก็รับงานกับกระทรวงคมนาคมด้วย ฝ่ายค้านเขาก็เลยจัดการเอาแบบนี้ เขาเสนอเรื่องไปที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรส่งไปแล้วใช่ไหมคะแล้วก็บอกว่าช่วยเสนอไปยังประธานของศาลรัฐธรรมนูญหน่อยวินิจฉัยซิว่าคุณศักดิ์สยามนั้นควรที่จะสิ้นสุดตำแหน่งรัฐมนตรีหรือไม่นะคะให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งด้วยทีนี้ฝากฝั่งของคุณศักดิ์สยามโดยคุณสุภชัยใจสมุทรค่ะนายทะเบียนพรรคภูมิใจไทยก็เลยออกมาแถลงเลยบอกว่าผมขอแถลงหน่อยนะจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยเคยมีการยื่นไปถึงปปช.แล้วดังนั้นการที่พรรคฝ่ายค้านเสนอเรื่องให้คุณศักดิ์สยามพ้นสมาชิกภาพความเป็นรัฐมนตรีกับสสเนี่ยมันเป็นการใช้สิทธิ์ที่ไม่สุจริตเลยดูเหมือนจะมีเจตนาก่อให้เกิดความเสียหายในคะแนนนิยมของภูมิใจไทยด้วยทำแบบนี้ไม่ได้นะคะวันนี้คุณศักดิ์สยามได้ทำหนังสือถึงประธานสภาชี้แจงว่าการกล่าวหาคุณศักดิ์สยามนั้นเป็นเพียงการอ้างเหตุผลข้อสงสัยมูลเหตุเดียวกันกับที่ปปช.กำลังสอบสวนอยู่แล้วจนถึงวันนี้ปปช.ก็ยังไม่ได้ดำเนินการอะไรที่มันแสดงให้เห็นว่าคุณศักดิ์สยามนั้นผิดจริงๆฝ่ายค้านเนี่ยต้องการอะไรต้องการทำลายกันทางการเมืองใช่ไหมหลังจากนี้เป็นเรื่องของประธานสภาที่จะดำเนินการนะคะว่าพิจารณาไปว่าควรจะส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญไหมแต่บอกเลยนะประธานสภาเนี่ยไม่ควรเป็นเพียงบุรุษไปรษณีย์ใช้คำนี้นะคะแต่หากประธานสภาเห็นว่าควรเสนอไปยังศาลรัฐธรรมนูญคุณศักดิ์สยามก็เห็นว่างั้นก็เอาเรื่องที่คุณศักดิ์สยามคัดค้านเนี่ยส่งเข้าไปด้วยได้ไหมไปด้วยกันทั้งคู่เลย
หลังจากคุณศักดิ์สยามออกมาโต้แย้ง ทางฝ่ายค้านแล้วก็กดดันไปที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรไม่ใช่เป็นแค่บุรุษไปรษณีย์เนี่ยนะครับคุณชุมสายศรียาภัยรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยก็ออกมาโต้เหมือนกันว่าถึงแม้จะอภิปรายไม่ไว้วางใจกันมาแล้ว แต่มันก็ไม่ได้ตัดสิทธิ์ที่ปปช.จะดำเนินคดีต่อนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบัญญัติในมาตรา 144 ของรัฐธรรมนูญ 2560 เนี่ยเขาก็ให้อำนาจเฉพาะของสมาชิกรัฐสภาคือสส สวสามารถตรวจสอบกันเองหรือในฐานะกรรมาธิการว่าไปมีส่วนทางตรงหรือทางอ้อมในการใช้จ่ายงบประมาณหรือไม่ไม่ใช่การไปดูหมิ่นใส่ร้ายด้วยข้อความเท็จไม่ได้มีวาระซ่อนเร้นอะไรคุณชุมสายบอกว่าคุณสุภชัยเนี่ยเป็นนักการเมืองต้องไปดูดีๆว่าเรื่องนี้มันจริงหรือมันเท็จมันมีการฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญหรือไม่เอาข้อเท็จจริงเอาหลักฐานมากางกันให้ประชาชนได้ดูเลยว่างบของกระทรวงคมนาคมส่วนของกรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบทเนี่ยจัดสรรกันอย่างไร ลงจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดอื่นๆแตกต่างกันอย่างไรนี่ทางเพื่อไทยก็ย้อน
อือหือ ค่ะ
คุณสุภชัยที่ออกมาโต้แทนคุณศักดิ์สยาม
อ๋อ แต่ฝากฝั่งคุณอนุทินที่เป็นหัวหน้าภูมิใจไทยเขาก็บอกว่าก็ปล่อยมันเป็นไปตามกระบวนการนะคุณอนุทินก็ดูไม่ได้หวั่นไหวนะคะชี้แจงกรณีนี้เช่นเดียวกันค่ะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เคยยกมาอภิปรายกันตอนนั้นแล้วนี่ตอนกันยายนปีที่แล้วนะคะแล้วก็มีการโหวตกันซึ่งผลโหวตก็คือไว้วางใจเพราะฉะนั้นมันน่าจะจบไปแล้วนะแต่สิทธิ์ที่จะยื่นเรื่องต่อไปยังหน่วยงานอื่นมันก็เป็นสิทธิ์ตามกฎหมายคุณอนุทินบอกว่าผมเนี่ยคุยกับคุณศักดิ์สยามแล้วท่านก็ไม่ได้กังวลอะไรสักหน่อย ทีนี้นักข่าวก็เลยถามว่าเอาแล้วเรื่องที่บอกว่ามันจะไปกระทบกับคะแนนความนิยมคะแนนเสียงของภูมิใจไทยล่ะคุณอนุทินก็ตอบมาประมาณว่าทุกวันนี้ประชาชนรู้ดีว่าตรงไหนมันคือเกมการเมืองจบนะ
ก็ตีความไปในด้านนั้น
<laughs> ค่ะ
นะครับ